สวัสดีครับ พบกับน้องจักเก้มคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้ามากับ วันบล็อก อี พี สองนะฮะ โอเคครับ วันนี้เรากลับมาพบกับพวกเราสามหนุ่มสามมุมอีกแล้วนะฮะ
ครับ
ใครใครใครเกิดทันบ้างฮะสามหนุ่มสามมุม
ไม่ไม่รู้ครับ มีแต่สามหำนะครับ
<laughs> โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับพี่มีนแล้วก็พี่ตุ้งนะฮะ ถ้าใครไม่รู้จักพี่มีนก็คนที่หล่อน้อยกว่าผมแล้วคนนั้นแหละครับ พี่มีน
เอ้ย what the fuck
<laughs> พี่ตุ้งเอ้ยไม่ใช่พี่ตุ้ง พี่มีนขุดอย่างนี้ ใครวะคนนี้ใครวะอ๋อคนนี้พี่ตุ้ง
ไม่ใช่นะพี่ตุ้ม
พี่ตุ้งขุดอย่างนี้ระวัง creeper โผล่มานะพี่
เรื่องของแม่งเลยตายก็ตายหาไปให้หมดแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน เดี๋ยววันนี้นะฮะเราตั้งใจจะสร้างบ้านนะฮะเราจะสร้างบ้านสร้างแปลงผักกันนะฮะใน อี พี นี้นะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะพี่มีนจะรับผิดชอบในการขุดหินนะฮะนี่มันเหล็ก ว้าว
เอ้ยได้เหล็ก
มันคือเหล็ก เดี๋ยววิธีแรกเราเรามาเก็บทรัพยากรเพื่อทำการสร้างพื้นที่แล้วก็ปลูกบ้านกันเลยดีกว่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่มีนพี่มีนนะฮะจะเป็นตัวแทนตัวตาตัวแทนนะฮะในการขุดหิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนวะ
ไอ้ผมบอกแล้วมันจะออกมามันจะออกมา
เออ เอ้ยมันออกมาเองอ่ะคนอยู่ดีๆชิบหายแล้ว
ไอ้ ไอ้ ชิบหายแล้วดาบพิชิตมาร
เฮ้ยโดนไฟโทษ
ดาบพิชิตมาร
ฮัลโหลได้ยินไหมวะ
ดาบได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบตาย
ร่างเป็นอะไรวะ
โอเคพี่เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นต่อไปเดี๋ยวผมขุดต้นไม้แป๊บผมจะได้ปลูกต้นไม้ต่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอื้อหือกระต่ายตกใจหมด
ตกใจ <laughs> กับข้าวอยู่ข้างตู้กล่องพี่นะ เอาไปครับ เอาไปต้มกินได้เลย
จัดไป
อ้า
เฮ้ยซอมบี้
อ้ายพี่ผมล่วง
ไม่ใช่ซอมบี้แมงมุม
ผมล่วง
อ้าวล่วงเหรอ
อ้าโอ้เกือบตาย
ตายเหรอ ลาก่อน
เกือบตาย
ตายปะ
ไม่มันถ้า
เอามาเด้งมา
ถ้าเราล่วงอ่ะ เราจะตกมาจากบนฟ้า ใช่
ตายเกิดใหม่ได้ปะ
เกิดใหม่ได้
โอเคเรื่องมันไม่มีอ่ะลาก่อน
พี่จริงๆพี่กินข้าวเลือดมันก็เด้งแล้วนะ
ไม่ทันละ
<laughs>
ลาก่อนทุกคนเออสู่ขิด
คิดเลย
แล้วมาเกิดในหลุมได้ปะ
เนี่ยพี่พี่แค่พี่อยู่ไหนละเนี่ยพี่แค่
ไม่เอาเอาทำไมศพ
พี่แค่มาขุดขุดที่ศพอะแล้วมันจะได้ของพี่คืน
อ๋อเมื่อกี้ไปยัดกล่องไหนแล้วไม่รู้กล่องนี้
ปลูกต้นไม้เพิ่มครับปลูก
มันจะมีโอกาสได้เพชรไหม
มีพี่มีมีมีผมไปดูรีวิวมันมี
ยิบหายเอาฟัง creeper
อ้า พี่ ไม่
เกือบ
<laughs>
ชิบหายเมื่อกี้
<laughs> อ้าวพี่ อันนั้นมันวางไม่ได้ อันนั้นมันวางไม่ได้ พี่มินวางข้างๆด้วยพี่
ไม่ได้ อ๋อโอเค
วางวางข้างๆด้วย เดี๋ยวมันระเบิดตู้ครับเราพัง
เอาไหม
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาโซนนี้มาทำเป็นบ้านเลยแล้วกันนะฮะซึ่งเราจะได้ไม่ต้องรบกวนฝั่งนี้มากนะฮะใช่ไหมพี่มีน
ใช่แล้ว
พี่ทำไมพี่ไม่ยืนขุดข้างบนเนี่ยพี่
อืมไม่ทันละ ด้วยความท้าทาย
ก็คำยาถ่าย
แล้วเอ้ยอะไรวะคืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกพี่
ชาวบ้านว่า
มันแค่เป็นกล่อง
อ๋อ
เฮ้ยเราได้กระดาษเอ้ยไม่เอ้ยเราได้แมปไม่ใช่กระดาษ ซึ่ง
ของมันเรียง
เราไม่มีที่แปะแล้วก็
ของ
เอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมได้เนี่ย
เอา อ๋อมันขุดเต็มแม็กมันก็ต้องรอพี่
อ๋อคือดาวอ่ะ
โอ้โห
รอรอคูลดาว
เออ พี่ ผมเพิ่งรู้ ผมไม่รู้ผมไปกด Discord ตรงไหน ตอนไหนก็ไม่รู้ เสียงมันอยู่ ๆ เสียงไมค์ เสียงทุกอย่างผมมันดับหมดเลยพี่ ผมก็เลยกดไปที่ตั้งค่าผู้ใช้แล้วดู แม่งดับจริง ๆ ด้วย ผมก็ไม่รู้มันดับได้ไง ผมยังไม่ทันไปกดตรงนั้นเลย
เรากดเรากดปิดไมค์ไว้
นั่น
เออ ผม อยู่ ๆ แบบผม ไอ้เหี้ย ไมค์พัง โอ๊ย เซ็งเลย
เข้ามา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 
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ผม
มันคือหมา
พี่มันคือแมว
พี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
อะไรอะไร
อ๋อ Skeleton ผี ฆ่าทิ้งเลย อ๋อ นี่อัดอยู่ใช่ไหมพี่?
แล้วเจอกระดูกนี่ไงกิม
ใช่อัดอยู่อันนี้อัดอยู่อ่าได้กระดูกยัง
เฮ้ยอะไรกูตกแมปวะ What the fuck
อือ
ใครใครจะสร้างบ้านไปสร้างเลย พี่เตรียมพื้นที่
เนี่ยพี่จักกิ้ม
จาก
พี่เตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วนะเห็นนะพี่เตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้วไปไปสร้างเลย
โอเค พี่จักกิ้มลงคลิปชวนผมมั่งดิ ไม่ใช่แบบลงแล้วไม่บอกกัน
เอ้าก็วันนั้นพี่ชวนแล้วไม่มีใครมาเลย
<laughs>
ถามได้เลยพี่พี่ไม่ได้ไม่ใช่พี่ชวนพี่ชวนทุกรอบเลยไม่มีใครมาสักคนวันนั้นอ่ะ
พี่มีนแน่เลย
นะ
เปล่า ไม่มีอะไร
โดโด
ก็
<laughs> พี่ตุ้มขุดโด
ไอ้
เออเออ
จริงมันต้องมีคนใช่มันต้องมีคนหนึ่งคนหนึ่งแบบว่าเก็บของอ่ะ
โอ้ยชิบหาย
ไอ้
พี่ตุ้มพี่ตุ้มอะไรมา
อ๋อ อุ๊ย
เฮ้ย
ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้ง
มันออก
ไม่มีหมาด้วย หมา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 มันกัด่
ไม่ ไม ไม่พี่พี่ตีหมาผมทำไม
อ้าว
อ่าไม่มันตาแดงนะ
เหี้ย
อ้าวเหรอ
ก็ ก็เขาไป
เอาเออเมื่อกี้มันตาแดงคนละตัวปะ
ตี
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแหละ แต่เมื่อกี้มันเข้าไปกัดผีนะ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเข้าไปกัดผีให้พี่พี่พี่ไปตีมัน
เอาชิบหายแล้วไอ้ช่าง ขอโทษ
เศร้าเลยไม่นะไอโบไปแล้ว
เอาเลย
ขุดขุดเลยของดอกเลย
พี่ พี่รู้ไหมว่าขุดไปเรื่อยๆ Ender Dragon โผล่ด้วยนะ
จริงเหรอ
โอ้
แล้วหยอก
มาดีเฮียพื้นที่แค่เนี้ยมาดี
หยอก หยอกหยอก
พื้นที่แค่นี้
แล้วมึง
ถ้า
ก็มาดี
มึงคือตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ
หมาจิ้งจอกไง
เฮ้ย
มันมันคือจักกี้โมมาจากอนาคตเอ้ยอย่ายืนขวางดิออกไป
ลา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 
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ช่วยด้วย
ชีวิตยังมีน้อยๆอยู่ไม่สามารถคีกันเลย
ไหนเราตายเกินใหม่ได้ เอ้าหมาจิ้งจอกมันเข้าไปกินไก่เรา
ฮะ
มันโดดเข้าไปอ่ะเออดูดิ
เออใช่
ใช่เหรอ โอ้ยฮะ
ก็ธรรมดาแล้วพี่
ไอ้ห่านี่แดกเรียบเลยตายซะ
นะเจ๊แม่
เฮ้ย
มันเข้าไปได้ไงวะ
ค่า
ในในตัวสุนัขจิ้งจอกมีไก่มีไก่พี่
อาหาร
ในตัว
มันมันเข้าไปได้ไงประเด็น
มัน drop ไก่มัน drop ไก่มัน drop ไก่
ที่หมาจิ้งจอกอะ
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วระวัง
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไว
ไม่มีไก่แล้ว ไม่มีไก่แล้ว
มันกิน มันกินหมดแล้ว
โดดเข้ามาเลย
<laughs> ไปซอยจุ๊ไก่
<laughs> ไม่มีไก่แล้วโดดมาเลย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยผีเกิดผีเกิด
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว พี่มิน
ผีหลอกลานหลอน
ตายตายตาย
มาอยู่
ตอนพี่เล่น
ไม่มีกระดูก
ตอนพี่เล่นคนเดียวนะโอ้โห
ยังไง
เอาตัวรอดแทบไม่ได้
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยอยู่
อะไรพี่
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ๆก็เช้าเมื่อกี้
เออใช่ผมเห็นเหมือนกัน
แค่เปิดประตูอ่ะปุ๊บแล้วเช้าเลย
ก็ดีแบบ เจ้าเจ้าของเซิร์ฟ เอ เอฟ เค เวลา
เฮ้ย
เออไม่เป็นไร
เฮ้ย อ๋
มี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 
อมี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 เกิดอ่ะ
อ่ะมีมี
เอ้า ไม่ได้ของ drop ด้วยทีนี้เอ้า
ดรอปดรอปอะไรก็ไม่รู้พี่ อะไรพี่
อ่ะ
เอ้ยมอนเอ้ยมอน
เฮ้ยตัวอะไร
monster party monster party
อะไร อ้อย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
อ้อยอะไรวะ
เฮ้ยตัวแมว
บอส
เฮ้ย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 
บอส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 
เฮ้ยมีธนูมีธนูมีธนูยิงอยู่ยิงอยู่
พี่พี่พี่
ยิงอยู่
พี่แม่งโคตร
ยิงอยู่
แม่งโคตรถึกเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตีให้มันร่วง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 
ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่อ๋อไม่มีลูกดอกไอ้เหี้ยกูยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
บอสเหรอบอส
เออนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงอย่าอย่าโดดออกกูจะเอาของมึงโยโล
เอา
อยู่ๆมันก็ spawn นะเหมือนเราไปขุดโดนปะ
ไม่ไม่มันเป็นมันเป็นบอสของมันมันเป็นแบบช่วงเวลา
น้ำมนต์ทำไมไม่ปล่อยหมามาช่วยตีอ่ะ
เออว่ะพี่ไอเดียดีจัง
ไม่
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เออก็มีของ
ว้าย
มีไง
มา มา
ผมว่าเราต้อง
ก็ ก็ก็มาดิครับเออดิดให้มันตกดิดเอออย่า ผมว่าพี่มีแน่เลย เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม มา
ยังไงเอ๊ะยังไงอ่ะยังยังไงอ่ะตกไปซะ
ต้องใช้มือเปล่าพี่พี่ตุ้ม้
อาว
มันถึงจะได้
พี่ตุ้งตีพี่ตุ้งตีตาย
มือ มือเปล่าอะ
พี่มีน สร้างบ้านอยู่กันสี่คนนะพี่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเล้าไก่กัน
อัดอัด อัดกันสี่คนเนี่ยหลังเนี่ย
หลังกันนะ
โอ้โห หลังเนี่ยนะ
สี่คนเลยเหรอ
นอนกันสี่คนนะฮัลโหล
เออ
<chuckles> นอนคนละบล็อกนอนบล็อกบล็อกละคน
โอ้โห
ขดตัวนอนเอา
สร้างที่ให้อย่างเยอะแม่งสร้างบ้านงกมาก เน้นอยู่ได้อยู่สบาย
เราเน้นเรียบง่าย
ไม่คลายเครียดแต่ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วแหละ ไหนบ้านเนี่ยนะบ้าน
อืม
โอ้ สวยงาม พร้อมอยู่
เดี๋ยว
หนีแล้ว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 
โอ้กัด
เฮ้ย
มันดูดกูมันดูดกูมันดูดมันดูดมันดูด
อู้กัดโคตรแรงเลยกัดแรงมาก
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
โดนดูด
ปลามันดูด ปลา
มันคือ
ตัว
มันดูด
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึก
อะไรอ่ะ
มันคือปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
การเดียนไง ตายตายกูตาย
สวิกสวิกที่ตึง
โอ้ยออกไม่ได้
โคตร
ทำไมนะวะ
พี่สกี้
ฮะ
ผมไปนอนแล้วพรุ่งนี้สอบเจอกันวันหลัง
ใช่เปล่า
ใช่พรุ่งนี้สอบแต่ถ้าสอบพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บผมปิดเทอมเลยผมเล่นยาวๆตลอดกาลแล้ว
โอเค
เอาว่ะ
เอาว่ะมี
โอเคดังนั้นผมจะ
มีเด็กปิดเทอมแล้วว่ะ
ดังนั้นผมจะคามุย
นั่น
หายตัวละบ๊ายบาย
เออ
ไปแล้ว
ตอนต่อบล็อก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ตายเหรอ
โอ้ปลาปักเป้าปลาปักเป้าโอ้ดิดโคตรแรงอ่ะ
ปลาปักเป้า คือแม่งพองตัวดีหน้าโคตรโง่เลย แล้วกูก็ตายเพราะมันด้วย
นี่ไง
<laughs> ไม่รู้แรงเหรอ
รอบกูแล้วรอบกูแล้วแม่ปลาหอก ไอ้สัตว์
ผมเองผมเอง นี่ไง Star Burst Team แตกอ้อ ผมจะตาย
ได้ไหม
อ้ายมันปาใส่ผมรัวๆเลยเอ้ย
<laughs> หอก
โอ้เฮียแล้วเก็บก็ไม่ได้เฮียปักเต็มเลย ว่าแต่เราจะทำไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ยังไงเหรอ แปลงแปลงผักอะ
นั่นเลย นั่นน่ะดิ
เราวางน้ำไม่ได้เราต้องทำยังไงอะ
มันเป็น
ไม่แล้วก็ ก่อดินขึ้นมาเลย
นี่เดี๋ยวผมทำแปลงเลย พี่มีมีดินป่ะอยากได้ดินจัง
ไม่มีเหลือสามก้อน
เออ โอ้ไม่นะ ดินพี่เอามาทำอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ฮัลโหล
ไม่มีแล้ว
ไปยังไงวะพี่
นั่นเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเกิดอีกแล้ว
อะไร อีตัวเฮียอีกแล้วมันจะมาหาผมมันจะมาหาผม
เอาลงไปลงไป หนึ่งสองสี่ห้าหก
ว้ายพี่
แปดเก้าเจ็ด
มันมาอีกแล้ว
อ่ะ
การเดียน
ตัวนี้ไง <laughs>
สตาร์ลอร์ดไอสัตว์เจ็ดแม่มึงอะไปเหี้ย
<laughs>
ไปเหี้ย
เออ เออเล็งผม
แล้วไม่มีใครตีมาเลย <laughs> ปล่อยให้มันดูด
อยู่ไหน <laughs>
โอ้ยกูจะตายละอื้อ
ลงไป
See you again อ่าเดี๋ยวผมทำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทำแปลงผักแป๊บ
เจ็ด
อยู่ดีก็โต๊ะข้างๆ
อยากทำน้ำ infinity เอ้ยแต่เรามีน้ำแข็งนี่ลืมไป ผมมีน้ำแข็ง
เดี๋ยวไปได้ของอาวุธดีกว่า เอาไว้เผื่อเล่นกัน
อืม
มันซ่อมของได้ปะ
มันต้องมีไอ้นั่นน่ะ
ซ่อมของได้นี่คือแจ่มเลยนะ
พี่ตอนนี้ผมทำแปลงได้แล้วนะ แค่
จะไป
แค่เรายังไม่มีเมล็ด
ใครทุบบ้าน ใครทุบบ้านทิ้งอะ
แค่เรายังไม่มีเมล็ด
นั่นแหละพี่ผมผมว่าจะทุบเพราะว่าจะทำให้เท่ากันนั่นไงฝั่งนั้นน่ะ
<laughs>
เราเราต้องขยายพื้นที่ก่อนเมื่อก่อนจะสร้างบ้าน
นั่นเดี๋ย
ตกสบอคุณเนี่ย
ไอพี่ ใครทำบ้านเนี่ย
ไม่จะทำให้มันเข้ากันนั่นไงเขาเรียกอะไร
อ๋อไอตัวเนี้ยแหละไอทางเนี้ยนะ
ก็คือซ้ายขวาเขาเรียกเอาง่ายคือในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วอ่ะเท่ากันทุกมุมเลย
อ๋อเหรอ
ไม่นับบ้านนี้นะเออ ก็คือข้างๆจะเป็นยี่สิบสองคูณยี่สิบสองข้างหน้าเป็นสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด
สี่เหลี่ยมจัตุรัสจบ
อ่าโอเค
ใช่สี่เหลี่ยมนั่นแหละพี่เออ
ปักทอดไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค
เล่นได้ยันเช้าเลยนะ
จริง
<laughs>
เพลินดิ
เล่นได้ยันเช้าเลยเหรอ
เพลินเพลิน มันมันเพลินอ่ะเพี่แล้วพรุ่งนี้พี่ก็หยุดไงแล้วพี่ก็เข้าดึกแล้วพี่ก็
โอเคครับทุนผู้ชมฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะผมเราก็เราเราสามสามหนุ่มสามมุมนะฮะขอลาตัวไปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ คนนี้คือใครฮะพี่ตุ้งโอเคพี่ตุ้ง
<laughs>
โคตรทำร้ายกันเลยอะ
ก็ปิดคลิป ปิดคลิปไงปาดทีหนึ่ง
นี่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 วิธีวิธีการปิดคลิปที่ถูกต้องวิธีการปิดคลิปที่ถูกต้องเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
<laughs> พี่วิน
กูไปเองก็ได้
<laughs>